ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันผ่องพันธ์สุวรรณมา เป็นคุณครูที่โรงเรียนบ้านแม่แดดน้อย สาขาดงสามหมื่นค่ะ โรงเรียน แม่แดดน้อยสาขาดงสามหมื่นเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถม ศึกษาปีที่ 6 ค่ะ มีนักเรียนทั้งหมด 98 คนค่ะ สภาพโรงเรียนดิฉันคิดว่ามีผลต่อการเรียนการสอนโดยมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ เพราะว่าเด็กจะรู้สึกเครียด เพราะว่าจากสภาพห้องเรียนตามที่ดิฉันสอนอยู่ระดับชั้นประถมปีที่ 1 ที่ 2 เนี่ยห้องเรียนจะแคบ ความมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้ว เป็นห้องเรียนที่ว่าดัดแปลงคือทุบกำแพงออกแล้วต่อไปอีกนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วห้องเรียนมันแคบแล้วการวางโต๊ะวางมุมเด็กอย่างเงี้ยค่ะ เป็นมุมเราไม่สามารถจัดได้เป็นมุมและเด็กบางทีในขณะที่เราเรียนอยู่ในห้องเรียนอ่ะเด็กมีความรู้สึกว่าเด็กมีอาการเครียด คือสถานที่มันแคบ บางครั้งดิฉันก็ เปลี่ยนการจัดการเรียนการสอนโดยการใช้ประสบการณ์ก็ทำให้เด็กชวนเด็กออกมาเรียนข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ห้องเรียนติดกันระหว่างที่ป.5 ป.6 ป.1 ป.2 ถ้าเวลาคุณครูสอนขึ้นกระดานพร้อมกันเสียงจะรบกวนกัน ต้องใช้พลังเสียงอย่างมากอย่างเงี้ยค่ะ ฝนตกนี้ จะมีฝนสาดเข้ามา จะมีฝนสาดเข้า มาเยอะ ก็ช่วยกันหาอะไรมาปิดเอาไม้กระดานเก่าๆ แล้วก็มีฟิวเจอร์บอร์ด ค่ะโรงเรียนในฝันของครูก็คือ อยากจะให้สถานที่สภาพภูมิทัศน์ของโรงเรียนดูสวยงาม มีอาคารสถานที่อยากมีห้องเรียน ให้เพียงพอสำหรับ ในเด็กในแต่ละระดับชั้นคือ มีทุกชั้นเรียนคือตั้งแต่อนุบาล 1 จนถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ก็รู้สึกว่า เด็กๆทุกคนน่ารักสอนง่าย เวลาเราสอนแกจะตั้งใจเรียนแต่ตั้งใจเรียนสอนครั้งสองครั้งแกก็จำสอนระเบียบอะไรแกก็ทำได้
ชื่อนางสาวรัชนูบุญรัตน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อก้อย เป็นครูโรงเรียนบ้านแม่แดดน้อย สาขาดงสามหมื่นนะคะ ปฏิบัติหน้าที่การสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ถามว่ามีหนังสือครบไหม คือไม่ครบทุกสาระวิชา คือจะมี 8 สาระใช่ไหมคะ แต่ไม่ครบค่ะ จะมีแต่สาระหลักๆ ประมาณ 4 วิชาถึง 5 วิชา นอกนั้นก็คือจะ search เน็ตบ้าง ทำเป็นใบงานบ้างค่ะถามว่าใช้อินเทอร์เน็ตสอนเด็กไหม คือไม่ได้ใช้เลยนะคะ ไม่ได้ใช้สอนเด็กเลย เพราะว่าคอมพิวเตอร์ไม่มี มีอยู่เพียงเครื่องเดียวสำหรับใช้ในสำนักงานเท่านั้นเองค่ะ แต่เด็กก็สามารถที่จะเปิดปิดหรือว่าใช้อะไรเบื้องต้นได้อยู่ ก็จะสอนเฉพาะป.5 ป.6 ค่ะ มันมีเครื่องเดียวเนาะ มันก็ลำบาก ตอนนี้มีห้องสมุด ห้องธุรการ ห้องอำนวยการอยู่ในห้องเดียวกัน ซึ่งเวลาเด็กๆอ่านหนังสือก็ไม่มีโต๊ะที่จะนั่งอ่านใช่ไหมคะ และห้องก็แคบ คุณครูก็ทำงานในห้องเดียวกันนั้น ซึ่งมันไม่เหมาะค่ะ ก็อยากจะได้อาคารที่มันมีห้องเรียนที่มันครบทุกชั้นเรียน คุณครูสามารถเรียนเข้าไปสอนได้ มีห้องสมุดเป็นกิจลักษณะ มีห้องธุรการ ห้องพักครูเป็นกิจลักษณะค่ะ ก็อยากจะให้สงสารแล้วก็ให้โอกาสเด็กๆบนดอยนะคะ ซึ่งเด็กๆบนดอยก็มีศักยภาพที่จะเรียนรู้นะคะ ถ้าหากว่าเขาได้รับโอกาสตรงนั้นนะคะ ช่วยเปิดโอกาสให้น้องๆช่วยมาทำบุญนะคะ ซึ่งการพัฒนาคนมันต้องเริ่มจากการพัฒนาที่ความรู้ของเขาใช่ไหมคะ เพื่อที่เขาจะได้เอาไปต่อยอดได้ในอนาคต
ท้อไหมคะ
ไม่เคยท้อค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าอะไรไม่รู้นะ เพราะว่ารักมั้งคะ รักเด็ก เราอยู่กับเขาทุกวันเราก็รักเขา เราก็อยากจะมีสิ่งดีๆมาให้เขา อยู่ที่นี่มาปีกว่าแล้วหนูก็สงสารเนาะ เขาตั้งใจเรียนนะ เขาเรียนเก่ง เขาเคยได้ผลการเรียนผลสอบระดับชาติติดระดับ1ในท็อป 10อะของเขตค่ะ เขาเก่ง อนาคตเขาน้อยมากที่จะก้าวหน้า เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้เรียน เพราะว่าทางบ้านด้วย ความเชื่อทางบ้านด้วยก็คือไม่ค่อยอยากให้ลูกๆไปเรียนข้างนอก ส่วนน้อยซึ่งจะเป็นผู้ชายไปบวชบ้างค่ะ ซึ่งปีนี้ก็เหมือนกันป.6 ลูกศิษย์หนู ผู้หญิงที่เรียนเก่งๆได้ที่1ของห้องนี่คือไม่มีโอกาสได้ไปเรียนแล้ว เสียดายมาก ที่เป็นแกนนำเป็นหัวกะทิของห้องไม่มีโอกาส ผู้หญิง
อืม
ทุนการศึกษานี่จะมีจากเขตบ้าง ซึ่งจะเป็น ปีละ500หรือเปล่านะคะ แต่ว่าไม่ได้ทุกคนจะได้ของเด็กป.6 แต่ไม่ได้ทุกคนนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะ ทางโรงเรียนแม่ก็จะเอาไปบริหารจัดการในเรื่องของอุปกรณ์การเรียนเสื้อผ้าแทน ซึ่งจะถัวเฉลี่ยให้เด็กทุกคนได้ แล้วก็จะเป็นทุนจากอบต.บ้าง ซึ่งทุนตรงนี้ก็จะเป็นมาช่วยในเรื่องของอาหารกลางวันนี้มากกว่า ก็จะมีจากภายนอกบ้าง ส่งมาเป็นอุปกรณ์การเรียนนี้ก็มีบ้างนะคะ เป็นหนังสือมีอยู่ค่ะ นานๆทีก็จะมีจากวัง ที่ได้เป็นรองเท้านักเรียน ค่ะ หนึ่งปีนักเรียนจะได้ชุดนักเรียนประมาณ2ชุด เทอมละชุด <laughs> เป็นอาชีพที่ ให้ ก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะคะ คือ หาสิ่งดีๆมาให้เขา ไม่ใช่มากอบโกยจากเขาไม่ใช่ ซึ่งไม่รู้นะ ปัจจุบันจะมีแต่ครูที่ทำผลงานเนาะ จะปรับเงินเดือนเลื่อนเงินเดือนทำผลงาน แต่ว่าถ้ามาอยู่ตรงนี้แล้วจะเข้าใจ <laughs> ว่ามันทำอย่างนั้นไม่ได้ ต้องให้เด็กก่อน
พวกเราเป็นกำลังใจให้
ค่ะ ไม่รู้นะถ้ามาทำงานสักแต่ทำไปวันๆมันก็ทำได้ ถ้าไม่ได้คิดถึงเขาเลย ทำหน้าที่สอนไปวันๆทำได้ แต่ในที่นี้มันไม่ใช่แค่เป็นแค่ครู เป็นทุกอย่างให้เขา
หมายถึงว่า ถ้าครูไม่อยู่เขาก็จะถามหาเลยใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าครูกลับบ้านไปเขาจะนั่งรอไหม
รอค่ะ
ครูทำงานที่นี่ได้กี่เดือนแล้วนะ
ปีกว่าค่ะ
ปีกว่าแล้วใช่ไหมคะ
แต่มันจะผูกพันตรงที่เราทำทุกอย่างให้เขาไงคะ
อืม
เป็นทุกอย่าง เราไม่ได้ทิ้งให้เขาทำโดดเดี่ยวไม่ได้ทิ้งให้เขาทำเอง เราไม่ใช่แค่สั่งแล้วให้เขาทำ แต่เราอยู่กับเขาตลอด
โอเคค่ะครูขอบคุณครูมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ